สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับ ZogZagGo นะครับ มาซอกแซกกันที่สวนนกนะฮะภูเก็ตนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า บรรยากาศ ข้างในนะจะมี นก หรือว่าสัตว์อะไรให้เราดูกันบ้างนะครับ ก็สวนนกนี่ก็น่าจะเป็น แหล่งท่องเที่ยวที่เหมาะกับครอบครัวนะ วันนี้พาเด็กๆมาดูนะครับพี่ซีออนกับน้องออเบนะวันนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ คนละเท่าไหร่ครับ ผู้ใหญ่ 100มีผู้ใหญ่2แล้วก็เด็กอายุ12แล้วก็เด็ก1 ขวบ 4 เดือน1เป็นเท่าไหร่ครับทั้งหมด250 บาท ก็ผู้ใหญ่ 100 บาท เด็ก50 บาทครับ ส่วน เด็กเล็กนะน้องอเบก็เข้าฟรีนะครับ หลังจากซื้อบัตรเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ยินดีต้อนรับสู่สวนนกภูเก็ตครับ
สวนนกภูเก็ตเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจสำหรับคนรักนกและธรรมชาติ ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 30 ไร่ บนเชิงเขา รวบรวมนกนานาชนิดจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งนกจากเอเชีย แอฟริกา และอเมริกาใต้ ตั้งอยู่บนถนนเจ้าฟ้าตะวันตก ห่างจากตัวเมืองภูเก็ตประมาณ 10 กิโลเมตร สามารถเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว รถแท็กซี่ หรือรถสองแถวครับ
นี่ กำลัง แทะข้าวโพดอยู่ แล้วก็มีข้างบน หลายตัวจะมีบ้านนกด้วยนะนี่ คู่กันเลย สวยมากๆ
ตรงนี้ก็เป็นโซนของ นกเงือกนะครับ เมื่อกี้เป็นพวกนกแก้วนกมาคอนะ ตรงนี้มีนกเงือกด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนกยุงนะ ก็เด็กๆค่อนข้างจะตื่นตาตื่นใจพอสมควรเลยนะครับ นอกจากนกเงือกมีขนาดใหญ่นะ แล้วก็กระโดดไปกระโดดมาด้วยนะ
นกตัวใหญ่มากเลย ยืนคู่กันด้วยสวยมาก ในสวนนกภูเก็ตนะครับ ก็จะไม่ได้มีแต่นกนะครับ นี่เจอเป็ดด้วย ตัวเบ้อเริ่มเลย มีหลายตัวเลยเนี่ยอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้ โอ้รวมๆแล้วน่าจะประมาณ30กว่าตัวได้นะครับนี่ นี่ครับเจอแล้วเจอกระต่ายด้วย นี่ เขาสามารถให้อาหารน้องกระต่ายได้ด้วยนะครับนี่ จะให้เป็นผักบุ้งนะครับ
อาบน้ำนกอาบน้ำ นี่นะครับ
ตอนนี้นกกำลังอาบน้ำอยู่นะครับนกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศ ท่าทางจะชอบด้วยนะดูเห็นไหม <laughs>
นี่ครับไก่หลุดนะครับ ดูไก่หลุด
นี่นะครับไก่หลุดนะฮะเดี๋ยวเราจะเอากลับบ้านนะครับ
เอาไปทำอะไรพ่อ
ทำต้มยำ
ไก่ นี่คือไก่เจ๊ไก่เจ๊ไก่เจ๊บ้าน นี่สวยมากเลยครับนี่ดู จะมีลูกแล้วนะครับอยู่ข้างหลังตรงนี้2ตัว3ตัวเลย
มันลมจิกแล้วนะ ก็อย่างมีน้องๆหนูๆมาอย่างนี้นะครับก็ บางกรงเนี่ยเขาจะมีเขียนป้ายไว้ว่า ห้ามแหย่นิ้วเข้าไปนะมันจะอันตรายนะ ต้องคอยดูเด็กๆด้วยนะครับ
นี่ป้ายนี้
โซนนี้ก็เป็นยังเป็นนกเงือกอยู่นกเงือก นกเงือกเต็มเลย ตอนนี้น้องอเบตื่นเต้นมากนะครับ เดินไปเดินมานะครับ alert นะเกิดการ alert นะ
ไปแล้ว เราจะเข้าไปดูนะครับว่า ในนี้มันจะมีอะไรนะครับเขาเปิดให้เข้าได้ มีไก่ด้วย นี่ครับนก อ้าวจิกป้ายแล้ว ระวังเหยียบนกนี่มีป้ายนี้ด้วย
อ๋อ
ถ้าเกิดเหยียบนกจะโดนปรับ 5,000 ตอนนี้ครับเราออกมาจากบ้านนกแล้วนะ
นี่ตัวอะไร
มีนกหลายตัวเลยนะ ข้างนอกของเขาก็จะมี เต่ามีเม่นนะครับ มี หนูด้วย ไม่รู้ว่าหนูอะไรเดี๋ยวไปดูทีละตัวนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับชื่อว่าเต่า ซูนคาต้านะครับ นี่ ตัวมันจะเล็กๆหน่อย ตัวเท่าประมาณฝ่ามือของผมฝ่ามือหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เฮดฮอกก็คือเหมือนเม่นนะครับนี่
ไหนนู่นนู่นนู่นแม่อยู่นู่นแม่อยู่นู่น นู่นนู่นแม่อยู่นู่น
นอนไปหมดแล้วนะ
ไปไหน
อากาศร้อนจัดนะครับน่าจะนอนหมดแล้ว ตัวนู้นสีม่วงด้วยนี่ตัวนู้น
ตัวอะไร
อันนี้คือ
ตัวอะไร
หนูฮิปโปแคะนะ หนูฮิปโป ก็เหมือนฮิปโปเลยไม่ค่อยมีขนเลยนะครับเนี่ย น่ารักมากเลยนี่ ตัวดำๆนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น เรียกว่าจุด ถ่ายรูปกับนกแก้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมแต่ว่านี่ครับ นี่ สองตัว ค่าเข้าแต่ละคนนะครับเขาจะคิดเป็นคนนะน่าจะ100 บาทครับนี่100 บาท
ตอนนี้นะครับพี่ซีออนนะครับ จะถ่ายรูปคู่กับนกนะฮะ เป็นนกแก้ว นกแก้วมาคอใช่ไหมครับพี่ เป็นนกแก้วมาคอ
ฉันกลัวเปล่า
ตื่นเต้นไม่กลัว
อันนี้พี่ซีออน request มาอยากถ่ายรูปคู่กับนก
อยากมาให้อาหารนกจัด มาแล้วตัวใหญ่มาแล้วโอ้ย
ตรงไหนมีให้อาหารนกอีกไหมพี่
บ้านนกแก้วเลยค่ะ
อ๋อมีที่เดียวใช่ไหม
มีบ้านนกแก้วกับตรงนี้ที่ว่าถ่าย เก่งไว้เก่งไว้เขาจะถ่ายรูปเก่งไว้
เป็นไง
เขาบอกว่าตัวนี้ชอบหนู
อ้อนมองแม่หน่อย
หนักไหม
ไม่หนักครับไม่หนักเท่าไหร่
ตอนนี้น้องออเบกำลังตกใจนะครับ พี่อ้อนกำลังจะโดนนกกินนะฮะ
เบ
พี่อ้อนโดนนกจับกินแล้ว พี่อ้อนโดนนกจับกินแล้วตายแน่พี่อ้อนตายแน่
ใกล้นะ
ถ่ายเสร็จก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ
ทำไมมืดจังเนาะ
เป็นที่ระลึกเป็นที่ระลึกนะครับ โอ้โหเดินเดินมานะครับ ก็จะมีทางชันด้วยนะ ที่สวนนกภูเก็ตนี่นะครับ ดูนี่นะครับ นี่พี่ออนกำลัง เข็นขึ้นเนินนะ น้องออเบก็ ค่อยๆไต่ขึ้นเนินนะครับ ดูโอ้โห สนุก adventure กันไปอีกแบบหนึ่งนะค่อนข้างชันเหมือนกันนะ พาน้องๆหนูๆมาก็ต้องคอยระวังกันด้วยนะครับ ดูคนซนนะดูคนซนนะฮะไม่ยอมให้จับนะครับ ดู พยายามจะขึ้นเองนะ พยายามจะปีนเขาด้วยตัวเองนะ โอ้ทางเดินค่อนข้างชันเลยนะครับนี่ จากตรงนู้นนะ ก็ยังมีขึ้นมาทางนี้อีกนะครับ
ที่นี่นักท่องเที่ยวสามารถให้อาหารนก และสัมผัสกับความน่ารักของนกได้อย่างใกล้ชิด อีกทั้งยังมีทางเดินที่ร่มรื่นและสวยงาม สามารถเดินชมนกนานาชนิดที่จำลองสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติ สวนนกแห่งนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับครอบครัว นอกจากนี้แล้ว สวนนกยังมีสัตว์อื่นๆ เช่น กระต่ายและแพะให้ชมอีกด้วยครับ
โซนนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นโซนของ การโชว์นกนะ แต่ว่าเขาจะมีเป็นรอบนะ เมื่อกี้ ออนบอกว่ารอบอะไรบ้างนะ
มี10:30 บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็รอบสุดท้ายเป็น3:30ครับ
ตอนนี้มันก็3 โมงกว่าๆแล้ว
เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงจะแสดง
เดี๋ยวเวลาสักประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงก็จะทำการแสดงกันตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นใครเลยนะ
สวนนกภูเก็ต มีการแสดงโชว์นกแสนรู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจวันละ 3 รอบ โดยนกจะแสดงความสามารถพิเศษต่างๆ เช่น การพูดตาม การเล่นบาสเกตบอล การขี่จักรยาน และการแสดงความสามารถทางคณิตศาสตร์ครับ
มี2ตัวคนละสายพันธุ์นะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วอุ้ย มาแล้ว
อ๋อนี่
อุ้ยนู่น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 
ลอดห่วงนี้นะครับไปนู่นแล้ว ผมถ่ายไม่ทันบินเร็วมาก ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยนู่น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 
นี่ครับลอดห่วงมาแล้ว ปึ๊บ
อุ้ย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 
จะไปหาผู้หญิงคนเดิมแล้วครับ
โอ้ย
นะ
โอ้มาแล้ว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 โอ้ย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 
อ้าวลอดสองห่วงเลย นี่ สามห่วงเลยนี่มีห่วงนี้ด้วยนะครับนี่ มาแล้วอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
มาแล้ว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 
นู่น
มา
แล้วมาแล้ว
ลอดห่วงลอดห่วง
มาครับอันนี้แตกต่างจากเพื่อนเลยครับสายพันธุ์อะไรไม่รู้
เดินดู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  ปึ๊บ
ต้องฝึก
อ๋อ เดินดูเนี่ย นู่นนู่นนู่น
เดี๋ยวขาวนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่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 
นี่ ไปแล้ว นี่ เก่งมาก ก่อนกลับก็จะมีของฝากเล็กๆน้อยๆให้เรา ได้ระลึกถึงที่นี่นะครับ ตอนนี้นะครับการโชว์นกก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมคิดว่าการโชว์นกนะครับ เราควรที่จะแบบ ฟังภาษาอังกฤษออกได้สักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า คนที่เป็นคนพูดนะครับจะเน้นไปทางอังกฤษมากกว่าเนื่องจาก มีชาวต่างชาตินะครับเยอะมากเลย จึงจะพูดเป็นอังกฤษซะส่วนใหญ่นะครับ ภาษาไทยก็มีบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ นั่นแหละก็ควรจะฟังอังกฤษให้ออกสักนิดนึงแล้วถ้าฟังออกก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ZogZagGo ที่ ภูเก็ต Bird Park นะครับหรือว่าสวนนกภูเก็ตนะครับก็ ขอจบไว้เป็นที่ขอจบไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ